สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะวันนี้เปิ้ลมากับเบเกิลนะคะเป็นเบเกิลข้าวโอ๊ตน้ำผึ้งนะคะนุ่มมากๆนะคะเหนียวหนึบค่ะแต่ว่าไม่เหนียวจนเคี้ยวลำบากนะคะนุ่มกำลังดีค่ะ เราจะแช่ข้าวโอ๊ตนะคะในน้ำก่อนนะคะ ใส่ข้าวโอ๊ตลงในน้ำนะคะแช่เอาไว้นะคะอย่างน้อยนะคะครึ่งชั่วโมงนะคะเพื่อให้ข้าวโอ๊ตเนี่ยอิ่มน้ำค่ะใส่โอ๊ตนะคะที่เราแช่น้ำนะคะลงในอ่างผสมค่ะ เมื่อแช่น้ำไปได้สักพักเนี่ยโอ๊ตเขาก็จะบานแล้วก็นิ่มนะคะ เกลือค่ะ ผสมให้เกลือละลายดี น้ำผึ้งค่ะ ผสมให้น้ำผึ้งละลายค่ะ ยีสต์ค่ะ ผสมให้ยีสต์กระจายตัว แป้งทำขนมปังค่ะ จากนั้นนะคะนวดจนหมดผงแป้งนะคะสามารถใช้เครื่องนวดแป้งในการนวดแป้งได้นะคะ โดเบเกิลนะคะจะค่อนข้างแห้งนะคะ แห้งกว่าโดขนมปังทั่วไปนะคะแต่ก็ไม่ได้แห้งจนแข็งมากนะคะยังมีความนุ่มเนียนอยู่ จากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะแบ่งแป้งเลยนะคะ แบ่งนะคะก้อนละหนึ่งร้อยกรัมนะคะห้าก้อนค่ะ เมื่อเราแบ่งแป้งครบแล้วนะคะ เราจะคลึงกลมค่ะ คลุมผ้านะคะพักเอาไว้ประมาณสามสิบนาทีค่ะ พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเตรียมขึ้นรูปกันนะคะหยิบ มาหนึ่งก้อนนะคะที่เหลือคลุมผ้าพักเอาไว้นะคะ จากก้อนกลมๆนะคะเอามือกรอบแล้ว คลึงขาให้ยาวเล็กน้อย นะคะเมื่อยาวประมาณคืบหนึ่งแล้วนะคะเราจะรีดค่ะ นี่นะคะ กว้างก็ประมาณนี้จากนั้นม้วนค่ะ ด้านหนึ่งตะเข็บอ้าออก นะคะรีดเล็กน้อยให้เขา บางๆนะคะเอาไว้ม้วนแป้ง จากนั้นนะคะจับ ด้านปลายนะคะมาวางตรงนี้ นะคะแล้วพลิก เข้ามา จับหุ้มค่ะ ปิดให้สนิทดีนะคะ จากนั้นนะคะวางเรียงบนถาดอบได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็ขึ้นรูปเสร็จหมดแล้วนะคะทั้ง ห้า ชิ้นนะคะ จากนั้นนะคะเราจะพักให้แป้งขึ้นเป็นประมาณ หนึ่งจุดห้า เท่านะคะ ระยะเวลาพักแป้งอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะคะ โดยประมาณนะคะ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านนะคะตอนนี้นะคะพักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ เบเกิลก็ขยายขึ้นมานะคะ ประมาณ หนึ่งจุดห้า เท่าเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต้มน้ำนะคะ เพื่อเตรียมต้มเบเกิลนะคะ ระหว่างนี้นะคะ วอร์มเตาอบเอาไว้เลยนะคะ ตั้งน้ำนะคะ หม้อนะคะ ใส่น้ำนะคะ น้ำหนึ่งลิตรนะคะ ต้มจนน้ำร้อนจัดแต่ยังไม่เดือดนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ ห้าสิบ กรัม ผสมให้น้ำตาลทรายละลายนะคะ เราจะนำเบเกิลลงต้มนะคะ ด้านละ ยี่สิบ วินาทีค่ะ กลับด้านนะคะ ด้านละ ยี่สิบ วินาที เมื่อเราต้มเบเกิลเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนนำเข้าอบนะคะ ตกแต่งด้วยโอ๊ตค่ะด้านบน จากนั้นนะคะนำเบเกิลเข้าอบได้เลยค่ะ อบสุกออกมาแล้วนะคะ สีสวยแล้วก็หอมน่าทานมากๆค่ะ เดี๋ยวเราจะพักเอาไว้นะคะ สักสามนาทีนะคะ แล้วก็ค่อยเอาออกจากถาดอบนะคะ